สวัสดีค่ะชลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวที่ขยับย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนค่ะ ซึ่งปัจจุบันพวกคุณยังคงได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์อยู่นะคะ ล่าสุดที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในการทำงาน มีทั้งงานหลวงงานราชนะคะที่เข้ามาพร้อมๆกัน รวมไปถึงนะคะความคาดหวังต่างๆ เช่นว่าจะได้งานไหม หรือว่าจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งหรือว่าสาขาที่ต้องการหรือเปล่า มาถึงตอนนี้นะคะ คุณจะทราบค่ะ ว่าจังหวะชีวิตของคุณถูกพัดพามาลงตัวกับสิ่งที่คุณคาดหวังมากน้อยแค่ไหน เรื่องของผลงานความสามารถนะคะ ที่สะสมประสบการณ์กันมาก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือจังหวะชีวิตนี่แหละค่ะ ว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลากับสิ่งที่คุณคาดหวังด้วยหรือเปล่า แต่ก็ทั้งนี้นะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่รออยู่ แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ก็ขอให้คุณสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจกันนะคะ และพอครึ่งเดือนหลัง หลายๆอย่างนะคะ มันก็จะมีความเข้มข้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เริ่มจากนะคะ เรามารื้อฟื้นให้คุณเห็นความเป็นไปของดาวที่จะเดินวิปริตเพิ่มอีกสองดวง ดูที่เดือนกันยายนค่ะ ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู จะเข้าสู่สภาวะที่เดินช้านะคะ ยังไม่หยุดนิ่ง แค่ว่าเดินช้านะคะ ตรงนี้ส่วนหนึ่งจะมีผลที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การทำมาหาได้นะคะ จะมีเกณฑ์ของการชะลอตัวแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มมีสัญญาณเข้ามาให้คุณได้เห็น แต่ว่าจังหวะนี้นะคะ คุณยังมีอานิสงส์ของภพลาภะที่ช่วยอยู่ ตอนนี้ทำอะไรตุนไว้ก่อนได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ต้องวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินให้ดีเตรียมไว้สำหรับช่วงปลายปี และคนที่มีรายได้ประจำนะคะ มีเงินเดือนที่แน่นอน ก็ควรที่จะต้องระวังนะคะ ที่จะมีเหตุเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ของคุณในรูปแบบอื่นๆค่ะ รวมไปถึงนะคะ การลงทุนที่มีความเสี่ยงก็ไม่ควรประมาท และจากภาพนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาวสามดวง ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นดาวเดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่านั่นหมายความว่านะคะ เขาเป็นตัวแทนเรื่องราวต่างๆที่เข้ามากระตุ้นแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ซึ่งจะไปเทียบกับมฤตยูไม่ได้เลยค่ะ ที่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะอยู่นานถึงเจ็ดปี การให้ผลของมฤตยูนะคะ จะเป็นลักษณะของการสะสมพลังงานค่ะ แล้วก็รอจังหวะเวลาเพื่อที่จะแสดงผล บทบาทจะแตกต่างกันนะคะ เมื่อเข้าไปอยู่ในภพปัตตานีนะคะ นั่นหมายถึงตั้งแต่เขาอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงกลางปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีช่วงที่ทำให้วิถีชีวิตบางแง่มุมของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนชีวิตสถานะใดสถานะหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้นะคะ ทั้งพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านาย คู่ค้าคู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนรักคู่ครอง สะใภ้ลูกเขย พ่อตาแม่ยาย เน้นนะคะ กับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเป็นหลัก ผลกระทบบางอย่างนะคะ จากผู้คนสถานะต่างๆเหล่านี้ จะส่งผลบางอย่างมาถึงตัวคุณด้วย เพราะว่าอยู่ในจุดที่เล็งลัคนา ทุกความคิดทุกการกระทำของเขานะคะ จะมีผลทั้งที่ส่งเสริมและก็บั่นทอนคุณ และก็ไม่มีอะไรค่ะ ที่จะการันตีได้เลยนะคะว่า สถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลง คนโสดก็อาจจะได้แต่งงานหรือว่าเจอคนที่ถูกใจ ให้คุณทราบไว้ค่ะ ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเกิดความพลิกผันกับชีวิตรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่รอคุณอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับระหว่างทางนี้ด้วยล่ะค่ะส่วนหนึ่ง ลองสังเกตดูจากนะคะ การใช้ชีวิตของคุณในปัจจุบัน ว่ากำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีใครนะคะเข้ามามีส่วนในชีวิตคุณ จะมีปัจจัยบางอย่างนำพาเข้ามา กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ คุณไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ อยู่ดีๆก็อาจจะต้องจับพลัดจับผลูนะคะ ไปเข้าร่วมไปมีส่วนโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้เราฝากไว้ให้ลองสังเกตกันดูเฉยๆค่ะ ไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะให้ได้นะคะ เพราะว่าความซับซ้อนในชีวิตของคนเราแตกต่างกัน และที่เห็นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ นั่นก็คือดาวที่มีสภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว การให้ผลในบางเรื่องนะคะ มันก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ การขับเคลื่อนในช่วงปลายปีนี้นะคะ คุณยังไม่ควรประมาท และเพื่อความต่อเนื่องของการตีความนะคะ เราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ สำหรับลัคนาราศีพิจิก ดาวที่ยังคงนะคะ มีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือดาวอังคารค่ะ ดาวตัวแทนของคุณนะคะ ที่อยู่ในภพมรณะ เขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปตลอดทั้งเดือน ซึ่งจุดเด่นของตำแหน่งนี้นะคะ เรายกให้เป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง ให้น้ำหนักไปในทิศทางที่ดีค่ะ ซึ่งบางอย่างนะคะ มันก็อาจจะไปขัดแย้งกับความรู้สึกของพวกคุณด้วยก็ได้ เพราะว่าตำแหน่งนี้นะคะ เป็นพินทุบาท ถือว่ามีจุดเสีย ฉะนั้นนะคะ การขับเคลื่อนชีวิตมันย่อมจะมาพร้อมกับความกดดัน มากกว่าที่คุณจะเต็มใจ มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ใจดีสู้เสือไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ หมายถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ซึ่งตำแหน่งนี้ก็คือลมค่ะ ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน ยังมีกำลังในการขับเคลื่อนตัวเองได้ดีนะคะ คุณยังสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะถูกสภาพแวดล้อมควบคุมซะทีเดียว และมันก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของคุณด้วยนะคะ จังหวะนี้นะคะ มองหาโอกาสให้ได้ในวิกฤตที่คุณเจอ ซึ่งเปรียบได้นะคะกับทุกๆการกระทำความคิด คุณกำลังพาตัวเองนะคะ ไปสู่การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และถ้าคุณนะคะต้องการเปลี่ยนจริงๆ ไม่ว่าจะรูปแบบใด คุณต้องเป็นฝ่ายนำพานะคะ หรือว่าออกหน้า อย่าไปรอหรือว่าคาดหวังจากคนอื่นนะคะ กับอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการเปิดรับโอกาสที่เข้ามา อย่าไปปิดกั้นค่ะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวล ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่มีความเสี่ยงอะไรนะคะ หรือว่าถ้ามีความลังเลไม่แน่ใจอะไรอยู่ ใช้จังหวะนี้นะคะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดได้ อีกทั้งนะคะ ดาวอังคารยังหมายถึงอริศัตรูคู่แข่งคู่กรณี เอาอุปสรรคปัญหานะคะ สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตลงไปที่ภพมรณะด้วย อริศัตรูผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ ก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ แค่ว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและก็ศีลธรรม อะไรที่เป็นสิ่งที่ส่งเสริมหรือว่าบั่นทอนชีวิต มองให้ออกค่ะ ความเป็นพินทุบาทนะคะ ยังไงนะคะ คุณก็ต้องมีเรื่องที่ต้องฝืนใจหรือว่าฝืนทำ อารมณ์ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกับตอนที่ดาวประจำตัวของคุณมีความแข็งแกร่ง ถ้าเปรียบนะคะว่าคุณอยู่ในสนามรบ ก็เหมือนกับว่านะคะ ต่อให้จะไม่เห็นทางข้างหน้า แต่ว่าคุณก็จะต้องตีฝ่าออกไป จะมารอกำลังเสริมเข้ามาช่วยไม่ได้นะคะ คุณต้องกล้าตัดสินใจ จากที่เราเห็นนะคะ สิ่งที่ส่งผลมาก่อนหน้านี้ คือถ้าคุณจะมีปัญหากับใครนะคะ หรือว่าใครเป็นสาเหตุของปัญหา นั่นก็น่าจะเป็นคนที่เป็นเพศตรงข้ามนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนก็ตามนะคะ จะไปติดต่อทำอะไรร่วมด้วยขอความร่วมมือคุณมักจะไม่ค่อยได้รับค่ะ เขามักจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสำหรับคุณ บางคนนะคะมีคู่ความคู่กรณี ส่วนเกณฑ์ต่างๆนะคะ ที่จะเพิ่มเข้ามา ก็คือมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกล สำหรับคนที่มีแผนที่จะเดินทางนะคะ หรือว่ามีลาภผลจากแดนไกลรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน การศึกษาเรียนต่อ หรือว่าการย้ายถิ่นฐาน เกณฑ์ของการที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสิ่งหนึ่งยังมีอยู่ แล้วก็เป็นไปได้กับทุกเรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังถือว่ามีความเปราะบาง ยังคงต้องประคับประคองให้ดี อีกทั้งนะคะ คุณมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม หรือว่าได้เงินครบกำหนดนะคะ เป็นเงินประกัน บางคนนะคะ ช่วงนี้มีความสนใจที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะ สายมูต่างๆ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ หรือว่าเป็นเรื่องของปรัชญาความเชื่อก็ได้ ตำแหน่งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสื่อถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ทำอะไรที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้นะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ที่ไม่ควรประมาทอย่างยิ่งนะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ ตำแหน่งนี้สื่อให้เห็นถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ยิ่งถ้าปัจจุบันนะคะ คุณหักโหมใช้ร่างกายสมบุกสมบัน มาถึงจังหวะนี้นะคะ ต้องผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ หันกลับมาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองกันด้วยค่ะ มิเช่นนั้นคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยกันได้ ตำแหน่งนี้นะคะ สามารถให้ผลได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียในเวลาเดียวกัน และสิ่งที่ยังมีผลกับดาวอังคารอยู่นะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์คู่ศัตรูเจ้าเก่าค่ะ แต่พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สถานการณ์บางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนได้ มีตัวละครใหม่เข้ามาค่ะ บทบาทของดาวศุกร์นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเกษตร ตรงนี้นะคะ ส่งผลมาถึงดาวอังคารนะคะ ที่คุณจะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย จากที่รับมือกับดาวเสาร์คู่ศัตรูมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับบุคคลที่สองที่สาม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรู้จัก เรื่องวุ่นๆในบ้านนะคะ คนในครอบครัวบางสถานะของคุณเนี่ยแหละค่ะ จะเน้นไปในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีความเปราะบาง จังหวะนี้นะคะ คุณน่าจะเห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างได้มากขึ้น บางคนมีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องก็ยังได้ในจังหวะนี้ เรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงต่างๆนะคะ อาจจะไม่เป็นไปดังที่คุณตกลงกัน มีคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูด ถ้าคุณยังไม่ได้มีปัญหาลักษณะนี้ถือว่าโชคดีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร การเจรจาต่อรอง หรือว่านัดหมาย ช่วงนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะ ที่มันจะมีความสะดุดติดขัดนะคะ จะมีเรื่องยุ่งยากจุกจิกตามมา คุณต้องระวังคนที่คุณไปทำอะไรร่วมด้วยค่ะ ตัวคุณนี่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยตอนนี้ส่งเสริมนะคะ แค่ว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณทำ แต่ว่าบางคนนะคะ คุณอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะต้องทำเรื่องของเอกสารสำคัญ คุณทำได้นะคะ แค่อย่าประมาท โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของการค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้คนอื่น ต้องมีความรอบคอบให้มากค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน หรือไม่นะคะ คุณก็อาจจะได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบาย ของญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลของดาวศุกร์ค่ะ ดาวคู่มิตรนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นหมายถึงนะคะ ก็จะมีทั้งอิทธิพลของดาวคู่มิตรแล้วก็คู่ศัตรูในเวลาเดียวกัน สังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในช่วงนี้ถือว่ามีความเข้มข้นมากนะคะ เมื่อทั้งภพมรณะและภพวินาศถูกกระตุ้น ทั้งสองตำแหน่งนี้นะคะ ให้ผลเหมือนกัน ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล สิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าลักษณะของดาวศุกร์ที่เข้ามานะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาเรื่องที่ดีและเสียมาหักกลบลบกัน จะอยู่ในสถานะเดียวกับคุณซะมากกว่าค่ะ ตรงที่ว่ามีศัตรูคนเดียวกันนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์ ซึ่งกำลังของดาวนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไปทัดทานหรือว่าสู้รบปรบมือได้ กระดูกคนละเบอร์ค่ะ นั่นเขาประทานดาวฝ่ายร้ายนะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนนะคะ คนที่มีลักษณะอย่างดาวเสาร์ได้ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนของญาติพี่น้อง คนใกล้ตัวคนที่คุณรู้จักหรือว่าบุคคลใดบุคคลอื่นก็ได้ค่ะ ที่ญาติพี่น้องคุณนำพาเข้ามาในจังหวะนี้นะคะ นึกตามเราไปด้วยค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ มีสถานะไหนที่ทำตัวยากๆกับคุณ หรือว่าสร้างความกดดันกัน ก็จะจัดว่านะคะ เป็นตัวแทนที่เป็นดาวเสาร์ไป ซึ่งต้องเป็นคนนะคะที่มีบทบาทกับคุณพอสมควร อาจจะอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ และดาวศุกร์นะคะ คู่มิตรของคุณ คนที่มีครอบครัวนะคะ เราก็จะนึกถึงคนรักคู่ครอง ถึงแม้ว่านะคะจะอยู่ในสถานะที่เป็นคู่มิตร แต่ก็ใช่ว่าจะมองในเรื่องที่ดีอย่างเดียวนะคะ เราต้องดูด้วยว่าดาวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนส่งเสริมกันหรือเปล่า ดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ตอนนี้แต่ว่าเป็นเกษตร มันมีทั้งในด้านที่ดีและเสียอยู่ในตัวค่ะ ถือว่าเขามีความแข็งแกร่งกว่าคุณนะคะ มันก็จะเป็นได้ทั้งลักษณะที่คุณสามารถพึ่งพากันได้ กับอีกแบบนึงนะคะ เขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาทำเรื่องบางอย่างที่กดดันคุณอยู่ด้วยก็ได้ มันมองได้ทั้งสองรูปแบบนั่นแหละค่ะ ซึ่งตรงนี้ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไป คนโสดก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะรับมือกับดาวคู่ศัตรูได้ในตอนนี้ก็คือ หาตัวช่วยค่ะ โดยเฉพาะกับเรื่องที่สำคัญนะคะ ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้ กับสองนะคะ หลบหลีกค่ะ อย่าเข้าไปแลกด้วย มีอะไรตามน้ำได้ก็ตามน้ำไปก่อนนะคะ ตรงนี้คุณสามารถใช้วิจารณญาณพิจารณาควบคู่ไปได้เลย มาดูอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวศุกร์แบบเต็มๆกันบ้างค่ะ จะย้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ ยี่สิบห้า วัน เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือน ภพปัตตนิ และก็ภพวินาศ จังหวะนี้นะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังกันอยู่หรือเปล่า การมีความลับค่ะ คุณอาจจะกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างร่วมกับใครบางคน จังหวะนี้เหมือนว่าไม่ได้คิดคนเดียวทำคนเดียวนะคะ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีความซับซ้อน การค้นคว้าวิจัย การสืบค้นหาหลักฐานหาข้อมูลนะคะ หรือว่ามีความห่างเหินอาจจะต้องเดินทางไกลได้สำหรับบางคน การมีศัตรูที่ไม่เปิดเผย ซึ่งเข้ามาได้ทั้งในรูปของผู้คน หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่แฝงอยู่ สิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้แบบกระทันหัน นี่คือความหมายหลักๆนะคะ ที่จะส่งผลบางอย่าง และก็เด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยค่ะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบังนะคะสำหรับช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ได้มาตรฐานเป็นเกษตรนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุลม เกณฑ์ของการนะคะที่จะมีลาภผลจากแดนไกลค่ะ อาจจะต้องห่างบ้านจากครอบครัวเป็นการชั่วคราวนะคะ ระยะสั้นๆสำหรับบางคน คุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆก็ได้ หรือบางคนคุณอาจจะมีแผนที่เกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะ พยายามให้อยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวไว้ค่ะ มันจะมีทิศทางที่ดีนะคะกว่าการค้าการขายโดยทั่วไป หรือว่าถ้าทำงานอยู่บริษัทนะคะ ที่ต้องติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศ มีลูกค้าเป็นบริษัทต่างชาติ ทุกสายงานนั่นแหละค่ะ ที่คุณจะต้องใช้ภาษาที่สอง จะมีงานเข้ามาให้ทำไม่ขาด อีกทั้งนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีการดีลงาน หรือว่าการติดต่อพูดคุยอะไรกันอยู่เบื้องหลัง แบบไม่เปิดเผยค่ะ รู้กันเฉพาะกลุ่มเฉพาะสังคม หรือว่าเข้าไปอยู่ในสายงานออนไลน์ก็ได้นะคะ เข้าไปมีเครือข่ายสังคมอยู่ในนั้น ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีไว้หน่อยค่ะ ใช้สื่อออนไลน์นะคะ กับงานของคุณด้วยได้ก็จะยิ่งดี สายงานของการที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะ นักวางแผน การสืบสวนสอบสวนนะคะ การพิสูจน์เช่น ตำรวจ ทนายความ นักสืบ หรือไม่นะคะ ก็เป็นงานที่อยู่เบื้องหลังทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะ แบบไม่ออกหน้าออกตา ถ้าชีวิตประจำวันของคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ จังหวะนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการคบคนไว้หน่อย เราจะเน้นเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองแล้วก็ผลประโยชน์ สามารถที่จะเข้ามาได้ทั้งที่ส่งเสริมนะคะ แล้วก็มีเจตนาอื่นแอบแฝง ตรงนี้ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปค่ะ การช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนกันนะคะ ก็อาจจะมีการช่วยเหลือกันอยู่แบบลับๆ ไม่ออกหน้าออกตานี่ถือว่าดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามอย่าไปเป็นจุดสนใจ เรื่องของสุขภาพร่างกายก็เช่นกัน เฉพาะบางคนนะคะ ที่คุณมีโรคประจำตัวแฝงอยู่ มาถึงจังหวะนี้คุณก็จะตรวจพบเจอ สามารถที่จะรักษาระงับยับยั้งได้ทันก่อนที่จะรุกลาม ตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดี อีกทั้งนะคะ คนรอบข้างบางคนนะคะ บางสถานะที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในตอนนี้ ถ้าเจอคนดีนะคะ ยิ่งส่งเสริมสนับสนุนผลักดันคุณ จะเจอคู่ค้าคู่สัญญาที่มีคุณภาพหรือว่าศีลเสมอกัน ถ้าเป็นลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อ คนโสดคุณมีโอกาสนะคะ ถ้าคุณเปิดรับสำหรับสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะพบรักทางไกล คบหาดูใจกับชาวต่างชาติ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่าค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่จะย้ายตามเข้ามา โดยเฉพาะนะคะ ดาวพุธ ส่วนหนึ่งของเขานะคะ ก็จะมีความเป็นภพมรณะติดตัวไปด้วย เพิ่งจะผ่านความเป็นเกษตรมาค่ะ อาจจะยังไม่เท่าไหร่ มีทั้งดีและเสียอยู่ในตัว แต่ก็ถือว่านะคะ เรื่องของการทำงานคุณยังไม่นิ่งนะคะ สำหรับบางคน ในด้านที่ดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลอันเนื่องมาจากการทำงาน เรากำลังจะเชื่อมโยงเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ นั่นก็คือดาวสองดวงที่อยู่ในภพลาภะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของใครบางคนในจังหวะนี้นะคะ อาจจะนำมาซึ่งลาภผลบางอย่างที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยน เช่นว่าคุณได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงาน หรือว่าเป็นลาภผลที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกพินัยกรรมนะคะ สมบัติของครอบครัว สามารถที่จะเอามาต่อยอดทำอะไรให้มันงอกเงยจากเดิม ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ย้ายเข้ามาวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ หลังดาวอาทิตย์สองวัน จุดเด่นของเขาในจังหวะนี้นะคะ เป็นผลมาจากภพวินาศด้วยส่วนหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุ แล้วก็สิ่งที่คุณเกี่ยวข้องด้วยกับของแต่ละคนนะคะ ตรงนี้เราจะตีความแบบกลางๆค่ะ เน้นให้หลักการนะคะ คุณเอาไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดู ความเป็นภพกรรมะที่ติดตัวดาวอาทิตย์มานะคะ บ่งบอกว่าคุณมีความโชคดีบางอย่างในเรื่องของการทำงาน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่จะเข้ามาค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งลืมนะคะ ที่เราบอกไปในช่วงแรก ว่าทุกการขับเคลื่อนของคุณ มันจะต้องเป็นฝ่ายที่มาจากคุณนะคะ ที่วิ่งเข้าหาโอกาส มากกว่าที่จะรอปาฏิหาริย์นะคะ ถ้าคุณว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ต้องพยายามนำเสนอตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะในจังหวะนี้ เพราะว่าถ้าหลุดออกจากภพลาภะไปแล้วนะคะ โอกาสที่คุณจะได้งานมันอาจจะมีความยุ่งยากมากขึ้น และโดยเฉพาะคนที่คุณรองานมาพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณต้องมั่นใจนะคะว่าคุณไม่ได้มาผิดทาง บางทีคุณอาจจะมาถึงเวลาที่จะต้องเป็นนายตัวเองหรือว่าทำอาชีพอิสระก็ได้ หาตัวเองให้เจอนะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ในอดีตค่ะ มาทำให้มันเกิดลาภผลบางอย่างได้ ยิ่งคนที่ศึกษาเรียนรู้ทักษะต่างๆมาตลอดนะคะ ในช่วงที่คุณว่างงาน ต้องรวบรวมความกล้านะคะ เอาทฤษฎีที่เรียนมาค่ะ มาทำให้มันเป็นรูปธรรม และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลาภผลที่พวกคุณบากบั่นทุ่มเทกันมา ด้วยน้ำพักน้ำแรง มาถึงจุดนี้นะคะ ยังคงมีอานิสงส์ที่ดีต่อเนื่อง คุณอย่าเพิ่งแผ่วกันนะคะ ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไปก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรไปด้วย ลักษณะของเขานะคะ จะเป็นการขับเคลื่อนเพื่อเป้าหมายใหญ่ๆค่ะ ไม่ใช่จะทำอะไรเล่นๆ ค่อนข้างที่จะส่งผลก็ส่งผลชัดเจนนะคะ เช่น ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ สิ่งที่คุณบากบั่นทุ่มเทมานะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ถ้าคุณยังไม่ล้มเลิกไปก่อน หรือว่าทำการค้าการขาย ก็อาจจะได้นะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่พวกคุณทำมาก่อนหน้านี้แล้วทั้งสิ้น ในตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ใช่ลาภผลที่จะได้มาแบบง่ายๆจับใส่มือ ซึ่งเราเข้าใจค่ะ ช่วงเวลาที่ดาวอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ พวกคุณมักจะได้ยินแต่ที่ว่าเดี๋ยวจะรวยเดี๋ยวจะดีกัน แต่ว่าที่มาที่ไปนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าใครเข้าใจว่าทำทุกอย่างเหมือนเดิมและทุกอย่างมันจะดีเองไปตามดาว อันนั้นถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียโอกาสมากๆ ผู้ที่ติดตามเรานะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าเราจะบิ้วให้คุณขับเคลื่อนตัวเองกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่เราใช้ค่ะ ช่วงเวลาที่ดาวการงานของเราเป็นเกษตรนะคะ เรายิ่งขยันหนักกว่าเดิม เพราะว่าเรารู้ค่ะว่าทุกความเหนื่อยของเรามันจะคุ้มค่า กับสิ่งที่เรา กับสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ ในช่วงที่ดาวเข้าภพลาภะ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พวกคุณหลายๆคนกำลังที่จะได้กันในจังหวะนี้ หรือต่อให้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าเดิม แค่ว่านะคะ อาจจะยังไม่เห็นภาพเห็นผลที่ชัดเจน ซึ่งดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะคะ เรื่องของธาตุอาจจะไม่ส่งเสริมก็จริงค่ะ แต่นั่นมันหมายถึงนะคะว่าต้องเหนื่อยก่อน แล้วถึงจะได้ลาภผล คุณคิดถึงหลักความเป็นจริงง่ายๆนะคะว่าคนที่พยายามนะคะที่จะพลิกผันพัฒนาข้อด้อย ทำจุดเด่นของตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆ แน่นอนค่ะว่าสองแบบนี้ย่อมได้รับอานิสงส์ที่ดีแตกต่างกัน หลักการง่ายๆค่ะ ทำมากได้มาก ประกอบกับนะคะก็ต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วย รวมไปถึงนะคะเรื่องของการสื่อสารก็จะมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งหลายๆลัคนาราศีค่ะ ช่วงที่ดาวพุธเป็นเกษตรนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การค้าการขาย ถ้าไม่อยู่ในภพเรือนที่เสียนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารเหมือนกันหมด แล้วแต่ลักษณะสายงานของพวกคุณแต่ละคน และเมื่อดาวอาทิตย์นะคะ เข้ามากลุ่มร่วมด้วย ดาวคู่นี้จัดว่าเป็นคู่วิชาการค่ะ ทำอะไรแบบมีเหตุมีผลนะคะ มีที่มาที่ไป การพูดการสื่อสารนะคะ ถ้าไปใช้ในการทางวิชาการ หรือว่าติดต่ออะไรที่เป็นทางการก็จะมีความน่าเชื่อถือ สายงานที่ต้องใช้คำพูดทุกรูปแบบค่ะ ก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดี การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ จังหวะนี้ถือว่าพูดเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ คุณไปเน้นเรื่องนี้ให้เด่นๆ ภพลาภะนี้นะคะ จุดเด่นของเขาในจังหวะนี้ ย่อมที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับภพวินาศด้วยส่วนหนึ่ง ลาภผลที่จะเข้ามานะคะ จึงไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาในรูปของตัวเงินเสมอไป ความหมายของภพเรือนนี้ก็คือ สิ่งที่สามารถทำให้เพิ่มพูนหรือว่างอกเงยจากเดิม การแสวงหาความสำเร็จ หรือว่าการผลักดันตัวเองนะคะ ให้ออกจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริมก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการขยับขยายต่อยอดด้วยเหมือนกัน เป็นไปได้ที่บางคนนะคะ คุณอาจจะมีแผนในเรื่องของอาชีพพิเศษอาชีพเสริม หรือว่าได้รับมอบหมายงานเพิ่มนะคะ มากกว่าหนึ่งหน้าที่ ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้มีรายได้เพิ่มตาม หรือว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการได้เรียนรู้งานค่ะ การมีประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ความยุ่งยากหรือว่าอุปสรรคนะคะที่เกี่ยวกับผู้คนรอบข้าง เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องปล่อยวางแล้วก็ทำใจนะคะ ชั่วโมงนี้คุณต้องเลือกให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง อย่าไปสนใจกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ มิเช่นนั้นมันจะกลายเป็นเสียของเสียโอกาสไป มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานยากนะคะ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ บางคนคุณได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือว่าได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไป ทำให้คุณนะคะพบช่องทางการต่อยอดได้ด้วยตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง หรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ อย่างที่เราบอกไป ถ้าคุณปูรากฐานกิจการงานของคุณมาดี ตอนนี้นะคะ คุณก็อาจจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณควรจะได้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อย่างที่บอกไปก็คือเป็นที่รู้จักมากขึ้น ลูกค้าอาจจะช่วยบอกต่อก็ได้ ล้วนแล้วย่อมเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องปูรากฐานทำมา เหมือนว่าหยอดกระปุกออมสินนั่นแหละค่ะ คุณสะสมมาเท่าไหร่นะคะ คุณย่อมเอามาใช้ได้เท่านั้น บางคนนะคะ คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาหรือว่าสะสาง จบจากบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วจึงจะได้ลาภผลก็ได้ แต่ละคนรูปแบบจะไม่เหมือนกัน ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องทำอะไรที่เกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปที่คุณทำแล้วมันจะส่งผลดี ยิ่งถ้าใครนะคะ อยู่ในช่วงของการทดลองงาน ช่วงนี้ยิ่งต้องทำผลงานให้ดีค่ะ แต่ว่าจุดที่อยากให้คุณระวังนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้เล็งไปที่พระราหูที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ใครที่คุณมีแผนนะคะ ที่เกี่ยวกับการต่อยอดทรัพย์สินของครอบครัว ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการลงทุน หรือว่าคุยเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจน พระราหูเขาอาจจะไม่ให้คุณทำอะไรได้ง่ายๆนัก อาจจะสร้างเหตุอะไรที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนค่ะ ที่จะตกลงเรื่องของผลประโยชน์ได้ยาก ซึ่งนี่ก็มีเหตุผลเดียวนั่นแหละค่ะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงนี้ ก็คือถ้าทักษะจรของดาวพุธหรือว่าดาวศุกร์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีที่คุณควรจะได้มันก็จะถูกลดทอนลงไป และภาพรวมของคลิปนี้นะคะ เราจะยังคงส่งท้ายความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์กัน ทำให้คุณตระหนักถึงนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบค่ะ รักษาการงานอาชีพของคุณที่มีอยู่ตอนนี้ให้ดีนะคะ ถือว่ามีค่ามาก เวลาที่เหนื่อยหรือท้อ อยากให้คุณมองคนที่มีเขามีโอกาสน้อยกว่าคุณ มีงานที่น่าเบื่อดีกว่าน่าเบื่อที่ไม่มีงานทำ และนี่ก็ถือว่านะคะ เป็นเกษตรในรอบที่สองของปีสำหรับดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ อานิสงส์ในด้านที่ดีสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง จากคนรอบข้างด้วยอีกส่วนหนึ่ง แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องนะคะ มันอาจจะจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ และบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะเอามาหักกลบลบกัน ดีส่วนดีเสียส่วนเสียค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูให้ดีกับสิ่งที่เราเตือนไป สำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะ วัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของคุณยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังคงมีผลต่อเนื่องนะคะ ไปถึงกลางเดือนตุลาคม เกณฑ์หลายๆอย่างนะคะ ที่ว่ามายังคงส่งผลต่อเนื่องไปถึงตอนนั้น ขอให้ทุกๆการตัดสินใจของคุณเลือกถูกคิดถูกนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ถูกที่ถูกเวลากันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ